แนะนำการเอาเหยื่อยางออกแบบวิธีง่ายๆนะครับ ตัวนี้มันกินลึกไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู คือนี่ครับง่ายๆสุด คือจับเหยื่อยางนะครับ ลูดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ นี่ลูดมาอย่างนี้ แล้วก็ เอาครีม ไปหนีบ ออกมาเห็นไหมครับ ง่าย ง่ายมาก นี่แล้วเราก็ จับเหยื่อมา ใส่แบบเดิม ง่ายๆแค่นี้เอง ตัดแต่งนิดหน่อยครับได้เหยื่อ แล้วก็ปลาครับที่ นี่ครับง่ายๆออกง่ายๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ดีนะครับ มีสายล็อกข้างหน้ามันจะการรูดปุ๊บมันจะสบายบางตัวนะครับจะมีแต่เพาะลูกหมุนพอรูดไปรูดมาแล้วก็ปากฉีกง่ายครับตัวนี้ รับประกัน ปากฉีกยากครับนี่ เพราะมีสายหน้าช่วยตามนี้เลย มา เนียนๆครับ นะครับทริคง่ายๆการเอาเหยื่อยางออกนะครับ ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปได้ครับ